นี่บุ๊บบิ๊บจ้าทำอะไรอยู่อย่างนั้นหรอ พอดีว่าบุ๊บบิ๊บกำลังอ่านคอมเมนต์น้องๆอยู่น่ะ อุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยอยากให้โพนี่แต่งบ้านฮาโลวีนให้ดูนะ เอาแบบสายฟรีด้วยน่ะ บ้านฮาโลวีนสายฟรีอย่างนั้นเหรอจ้าบุ๊บบิ๊บโพนี่เนี่ยเพิ่งแต่งเสร็จหยกๆเองนะ เดี๋ยวเราเนี่ยพาเพื่อนๆไปดูดีกว่าไหมแต่งเสร็จแล้วงั้นเหรอดีจังเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บอยากเห็นแล้วพาไปดูหน่อยจีได้เลยจ้ะบุ๊บบิ๊บ let's go ปาปาเดี๋ยวโพนี่เนี่ยพาไปดูนะจ๊ะมาถึงแล้วบุ๊บบิ๊บนี่ก็คือบ้านสายฟรีนะที่โพนี่เนี่ยแต่งเป็นธีมฮาโลวีนเลยแหละดูจีอันนี้อะไรอะทำไมมีหนมเต็มเลยอะอ๋อตรงนี้อะนะเวลามีเด็กๆเนี่ยมาขอขนมลูกอมอะนะโพนี่ก็จะจัดเตรียมเอาไว้น่ะเปิดประตูออกไปแล้วก็โยนลูกอมออกไปได้เลยอ๋อตุดยอดเลยอะบุ๊บบิ๊บถูกใจจังแบบนี้เนี่ยกินให้ฟันร่วงเลยดีกว่า นี่บุ๊บบิ๊บจ้าฟันร่วงเราจะเอาฟันที่ไหนเนี่ยเคี้ยวขนมล่ะ จริงด้วยจริงนะงั้นเราเนี่ยจะต้องรีบแปรงฟันด่วนเลยนะหลังจากกินลูกอมเนี่ยไม่งั้นฟันร่วงหมดปากอดกินลูกอมตลอดชีวิตแน่เลยอ่ะ มาดูกันต่อบุ๊บบิ๊บตรงนี้นะก็จะมีโซนของน้องหมาด้วยให้น้องหมาเนี่ยอึตรงนี้เลยไหนไหนบุ๊บบิ๊บขอดูหน่อยจีอุ้ยมีบ้านด้วยอย่างนั้นเหรอตุดยอดเลยอ่ะแล้วก็มีจานข้าวน้องหมาด้วยบักบักห้องห้องหนูชื่อข้าวปั้นครับชื่อข้าวปั้นงั้นเหรอโหน่ารักอ่ะนี่ข้าวปั้นจ้าอึโชว์หน่อยสิเอ๊ะให้หนูอึอย่างนั้นเหรอโอ้ทำไมต้องอึด้วยอ่ะอุ้ยแต่ว่าปวดพอดีเลยโอเคครับอึแล้วว้าอึตรงหน้าบุ๊บบิ๊บเลยอ่ะดูจีเฮ้อตลกจังเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บนี่มีอึน้องหมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอ๊แต่ว่านะบุ๊บบิ๊บสงสัยจังเลยอ่ะว่าแต่นะพอนี่เนี่ยเอาอันนี้มาจากไหนหรอที่มันเป็นผักแล้วก็แครอทนะอ๋อผักสีเขียวแล้วก็แครอทอันนี้เนี่ยโพนี่เอามาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงน่ะอ๋อแล้วบุ๊บบิ๊บกินได้เปล่าอ่ะไหนดูจี้งำงำงำอุ้ยบุ๊บบิ๊บกินได้ด้วยไง เอ๊ะบุ๊บบิ๊บจ้ากินผักตรงนี้เนี่ยระวังอึของน้องหมาด้วยนะอ้าแย่แล้วอ่ะบุ๊บบิ๊บลืมไปอ่ะตรงนี้มันเป็นรั้วนี่นะถ้าเกิดว่ามีอึน้องหมาเนี่ยบุ๊บบิ๊บท้องเสียแน่ๆเลยอ่ะ นั่นสิบุ๊บบิ๊บอยากกินอะไรส่งๆนะมาดูฝั่งนี้ดีกว่านะจ๊ะชแวบอ๋อหอมีโต๊ะกินข้าวด้วยอย่างนั้นเหรอโหหนมเต็มเลยอ่ะเฮ้ยกดได้หรือเปล่ากดได้ด้วยบุ๊บบิ๊บขอกินหน่อยละกันนะงำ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 นี่แล้วก็โซนตรงนี้อ่ะนะโพนี่อยากโชว์ตรงทางเดินตรงนี้เนี่ยมีเป็นทางเดินสวยๆงามๆด้วยนะโพนี่จัดแต่งเนี่ยเป็นไฟแล้วก็เอาฟักทองมาประดับด้วยนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บดูสิโอ้สวยงามสุดๆเลยนะบุ๊บบิ๊บถูกใจสิ่งนี้อ่ะตรงส่วนหน้าบ้านอ่ะนะเราก็ดูครบหมดแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่านะจ๊ะชแวบชแวบชแวบเลยตรงโซนนี้อ่ะนะก็จะเป็นโซนห้องครัวนั่นเองจ้า อ๋อหอตกแต่งสวยงามจังเลยอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอันนี้เอามาจากไหนหรอพอนี่อันนี้เนี่ยก็เอามาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงอีกแล้วล่ะนะตรงโซนตู้ปลาน่ะ อ๋อหอดูแบบว่าเข้ากับฮาโลวีนเหมือนกันนะเนี่ยดูจิเป็นโจรสลัดด้วยถูกต้องแล้วจ้าบุ๊บบีบนี่ขนมอันนี้เนี่ยกินได้ด้วยนะงำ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 เอจะว่าไปนะบุ๊บบีบคิดว่าขนมอันนี้เนี่ยดูเหมือนลูกตาคนยังไงก็ไม่รู้อ่ะถูกต้องแล้วจ้าบุ๊บบีบปาปาเดี๋ยวโพนี่ว่านะเราเนี่ยเดินมาดูตรงนี้ดีกว่านี่อุ๊ยอุ๊ยถือของผิดนี่ชวบชวบชวบเลยตรงนี้นะก็จะเป็นโต๊ะสามารถกินอาหารตรงนี้ได้ด้วยแหละแล้วก็ตรงนี้จะมีข้าวของเนี่ยเอาไว้เก็บตรงนี้นะนี่เลยแล้วก็ตู้เย็นตรงนี้เนี่ยโพนี่ก็ใส่ของกินนะมีแต่ของหวานๆทั้งนั้นเลยแหละอ๋อหอมีแต่ของน่ากินนะเนี่ยโพนี่เนี่ยชอบเหมือนบุ๊บบิ๊บเลยก็โพนี่รู้ยังไงล่ะว่าบุ๊บบิ๊บชอบนะโพนี่ก็เลยเลือกมานะอาจจะว่าไปเนี่ยห้องครัวก็แต่งสวยเหมือนกันนะป้าเดี๋ยวแล้วเนี่ยไปดูโซนถัดไปดีกว่านะอุ๊ยอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะตรงโซนนี้นะบุ๊บบิ๊บก็จะเป็นห้องน้ำน่ะดูสิโอ้โหตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเจออึใช่ปะก็จะเจองูด้วยนะแล้วโพนี่เอางูมาไว้ตรงนี้ทำไมอะเวลาอึที่เนี่ยเดี๋ยวงูฉกตูดนะงูเนี่ยไม่ทำอะไรโพนี่หรอกนะแต่ถ้าเกิดว่าบ้านโพนี่เนี่ยมีโจรขึ้นน่ะนะงูตัวนี้ก็จะฉกตูดโจรยังไงล่ะฮะอะไรนะงูฉกตูดโจรอย่างนั้นหนอบุ๊บบิ๊บว่านะโพนี่เนี่ยน่าจะโดนฉกคนแรกแล้วแหละ ไหนรู้ได้ยังไงเนี่ยบุ๊บบิ๊บว่าฉันจะฉกตูดโพนี่อ่ะฉลาดฝุดๆเลยนะ นี่ไงเจ้างูบอกแล้วนะโพนี่ระวังด้วยล่ะบุ๊บบิ๊บกลัวแงวฮ่าฮ่างั้นฉันฉกตูดแกก่อนเลยนะบุ๊บบิ๊บดีไหม ไม่เอาฮะบุ๊บบิ๊บกลัวแงวอ่ะโพนี่ช่วยบุ๊บบิ๊บด้วยโถเอ้ยบุ๊บบิ๊บเจ้างูตัวนี้เนี่ยก็แค่แกล้งเล่นๆนะจ๊ะ ใครบอกเลยยะฉันเอาจริงนะเฟย ฮะเอาจริงอย่างนั้นเหรอไม่นะโพนี่ว่าต้องเอางูไปปล่อยแล้วแหละจะทิ้งฉันหลงเหรอฮือฮือฮือแล้วใครเนี่ยจะหาอาหารให้งูตัวนี้กินล่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก็ได้นะแต่ห้ามฉกตูดล่ะโอเคได้เลยมาดูกันต่อนะบุ๊บบิ๊บตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นฝักบัวเอาไว้อาบน้ำด้วยแหละโอ้โหน้องแมวเนี่ยกำลังอยู่ในนี้พอดีเลยน่ะเมียวหนูชื่อว่าข้าวเหนียวค่ะส่วนผมชื่อว่าชาไทยครับส่วนผมชื่อบุ๊บบิ๊บโพนี่นะจะพาน้องแมวมาอาบน้ำด้วยแหละดูสิตรงนี้เนี่ยก็มีของเล่นน้องแมวด้วยนะเป็นรูปปลาเลยส่วนตรงโซนนี้นะบุ๊บบิ๊บก็จะเป็นอ่างล้างมือน่ะสามารถแปรงฟันได้ด้วยนะจ๊ะนี่โพนี่เนี่ยเอาแปรงความลับมาด้วยแหละมาแปรงเลย ดีจังเลยอยากมีแปรงความลับด้วย มาดูโซนถัดไปดีกว่านะโซนนี้เนี่ยมีของเต็มเลยโอ้เดี๋ยวเราเนี่ยปิดน้ำดีกว่าจะได้ประหยัดนะโซนถัดมานะบุ๊บบิ๊บก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวยังไงล่ะติดกับห้องน้ำเลยโอ้โหอย่าบอกนะว่าตรงนี้เนี่ยชุดฟรีหมดเลยหรอถูกต้องแล้วจ้ะบุ๊บบิ๊บโพนี่นะเอาชุดฟรีแล้วก็กระเป๋าลิปสติกเนี่ยของแต่งหน้าฟรีเอามาตกแต่งห้องนี้หมดเลยนะจ๊ะ ว้าวๆแล้วก็มีปีก fairy ด้วยนะที่เป็นความลับใหม่นี่วูชุดนี้ก็สวยนะบุ๊บบิ๊บจำได้นี่สวยมากๆใช่แล้วละจ้ะบุ๊บบิ๊บแต่ว่าโทนสีนะโพนี่ว่าไม่ค่อยเข้ากับห้องเท่าไหร่เลยนะดูสิห้องของโพนี่เนี่ยเป็นสีดำๆแล้วก็ม่วงๆอ่ะแต่ว่าชุดนี้มันเป็นสีพาสเทลซะอย่างนั้นน่ะแต่ว่าของฟรีก็น่ารักนะคะ ป้าเดี๋ยวโพนี่นะพาบุ๊บบี้ไปดูอีกห้องนึงดีกว่า let's go ชูแวบชูแวบชูแวบห้องถัดมานะจ๊ะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนั่นเองนะมีน้องหมาด้วยบ๊อกบ๊อกห้องห้องสวัสดีครับผมชื่อว่าพุดดิ้งสวัสดีฮามน้องพุดดิ้งน่ารักอีกแล้วนะเนี่ยนี่บอกเลยนะว่าเตียงนี้เนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนอนสบายฝุดฝุดอ่ะตรงนี้ถ่ายรูปได้ด้วยงั้นหนอบุ๊บบิ๊บอยากรู้อ่ะใช่แล้วจ้ะบุ๊บบิ๊บนี่เข้าไปยืนนะชแวบเอามองแทบไม่เห็นเลยกดถ่ายรูปเลยอ๋อโพนี่ทำไมทำปากแบบนั้นน่ะโพนี่เนี่ยกำลังทำท่าแอนิเมชันยังไงล่ะจ๊ะป้าบุ๊บบิ๊บอยากเห็นอันถัดไปแล้วว่ะห้องไรหรอห้องตรงนี้นะจ๊ะบุ๊บบิ๊บก็จะเป็นห้องนอนผสมกับห้องนั่งเล่นน่ะนี่ไงเอามารวมกันเลยนะน่ารักหรือเปล่าล่ะ น่ารักอยู่แล้วฮะเพราะมีของกินอร่อยอร่อยด้วยนี่ไงเต็มเลยย่าอุ้ยนั่งได้ด้วยสบายฝุดฝุดบุ๊บบิ๊บขอลองนอนหน่อยจินอนได้หรือเปล่าอ๋อเริ่มง่วงแล้วนอนดีฝ่าครอกฟี นี่บุ๊บบิ๊บจ้าเดี๋ยวโพนี่เนี่ยพาไปดูที่นอนบุ๊บบิ๊บดีกว่านะอะไรนะบุ๊บบิ๊บมีที่นอนด้วยอย่างนั้นหนอไหนไหนบุ๊บบิ๊บขอดูหน่อยนี่ยังไงล่ะจ้าบุ๊บบิ๊บที่นอนของบุ๊บบิ๊บเนี่ยอยู่ตรงนี้นะนี่มันเตียงเด็กไม่ใช่หรอโพนี่เอจะว่าไปนะน่านอนอยู่นะเนี่ยเตียงนุ่มๆลองนอนดีกว่าโอ้ยหลับสบายจังเลยปูดอะไรอ่ะบุ๊บบิ๊บได้กลิ่นอึอ่ะเอ้ยหรือว่ามีใครตดหรือเปล่าอ่ะได้ยินเสียงนะเหมียวตดฉันเองแหละนะฮ่าฮ่า ว้าได้กินตดลอยมาเลยนี่บุ๊บบิ๊บดูนี่สิมีคอนโดน้องแมวด้วยนะแถมน้องแมวเนี่ยยังมาเล่นคอมตรงนี้อีกนะเมียวสนุกจังเลยอ่ะขอบคุณนะคะ มันจะไฮเทคเกินไปแล้วนะน้องแมวเล่นคอมด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยสุดยอดอะแถมตรงนี้ยังมีขนมให้น้องแมวอีกอ่ะเจ้าตัวนี้นะชื่อว่าซูก้าน่ะเป็นตัวสีน้ำตาลเลยนี่น่ารักหรือเปล่าล่ะแต่งตัวนะเป็นแมงมุมด้วย ก็น่ารักดีนะแต่ดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่ตดใส่บุ๊บปิ๊บนะเอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจตดใส่สักหน่อยเพราะดีว่าองศามันได้เท่านั้นแหละป้าบุ๊บปิ๊บเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เก็บของนั่นเองนะจ๊ะดูสิข้าวของเต็มไปหมดเลยนะ iPad จิ๋วเนี่ยก็มีด้วยนะ iPad จิ๋วอย่างนั้นเหรอ iPad mini หรือเปล่าอ่ะอุ๊ยแต่ว่านะ ตรงนี้ข้าวของเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีของกินอีกแล้วอ่ะโพนี่ลองนั่งตรงนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม ได้จ้ะบุ๊บบีบนี่มีที่นั่งด้วยนะ เอาไว้กินของกินอร่อยอร่อยยังไงล่ะดีฝุดๆเลยนะเนี่ยแป๊ะๆเดี๋ยวบุ๊บบีบเนี่ยอยากเห็นตรงนู้นแล้วอ่ะไปกันบุ๊บบีบตรงนี้นะก็จะเป็นที่นั่งชิลๆแหละแล้วก็มีสระน้ำด้วยนะปุ้ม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 อุ้ยทำไมมันถึงบั๊กล่ะเอาใหม่เอาใหม่ชวบเลยอุ้ยอุ้ยทำไมยังไม่ลงน้ำอีกทำไมมันบั๊กกับบุ๊บบีบบุ๊บบีบก็ไม่รู้นะดูจิเต้นไปเต้นมาได้ด้วยย่าสงสัยนะจะกลายเป็นผีแม่มดไปซะแล้วอ่ะบุ๊บบีบเอ๊ะแต่ว่านะบุ๊บบีบสงสัยจังเลยอ่ะโพนี่เอาน้ำแบบนี้มาจากไหนหรอยังกับน้ำเลือดเลยน่ะอ๋อน้ำมันนี้อ่ะนะโพนี่ทำให้มันเข้ากับฮาโลวีนน่ะมาเดี๋ยวพามาดูว่าทำยังไงนะชวบเลยเดี๋ยวมาตรงนี้เลยจ้าทืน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 นี่ตรงนี้อ่ะนะโพนี่ก็เอากระจกความลับมาประดับด้วยแหละแล้วก็นี่เลยมีเป็นที่ทำน้ำปั่นด้วยนะจ๊ะโพนี่เนี่ยก็แค่เอาแอปเปิลนะมาใส่ตรงนี้แล้วก็ปั่นออกมาเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้น้ำปั่นเลือดยังไงล่ะอ๋อหอตุดยอดเลยอ่ะเข้ากับฮาโลวีนฝุดๆเลยอุ้ยแต่ว่านะทำไมตรงนี้ของกินเต็มไปหมดเลยอ่ะน่ากินทั้งนั้นเลยของกินพวกนี้อ่ะนะโพนี่เอามาจากความลับยังไงล่ะดูสิธีมพวกนี้เนี่ยดูเป็นฮาโลวีนฝุดๆเลยเนาะจริงด้วยนะคะน่ากินจังเอาล่ะเพื่อนๆจ้าตอนนี้นะพี่โพนี่เนี่ยก็พาทัวร์บ้านสายฟรีธีมฮาโลวีนเรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนๆอยากแต่งตามกันนะคะสามารถเอาไปแต่งได้เลยนะแล้วก็ขอให้สนุกกันนะจ๊ะคลิปนี้นะคะบุ๊บบิ๊บขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ